โจทย์ข้อ สิบเอ็ด จะเป็นเรื่องทฤษฎีบทงานและพลังงานจลน์ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์จบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวาดรูปกันก่อนนะครับ การวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่เป็นส่วนสำคัญ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะใช้เรื่องอะไรในการวิเคราะห์นะครับ โจทย์บอกว่ายิงลูกปืนมวล สิบสอง กรัมนะครับ ไปยังแท่งไม้ซึ่งตรึงอยู่กับที่ ปรากฏว่าลูกปืนฝังเข้าไปในเนื้อไม้เป็นระยะทาง ห้า เซนนะครับ เขาบอกว่าถ้าอัตราเร็วของลูกปืนเท่ากับ สองร้อย เมตร per sec จงหาแรงต้านเฉลี่ยของเนื้อไม้ที่กระทำต่อลูกปืนนะครับ เริ่มต้นผมก็วาดภาพแสดงการเคลื่อนที่กันก่อนเลยนะครับ ก็สมมุติว่าเราก็จะมีตัวแท่งไม้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถูกตรึงอยู่กับที่ อันนี้เป็นตัวหน้าตัดด้านข้างของตัวแท่งไม้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีการยิงลูกปืนเข้าไปครับ ผมก็วาดลูกปืนง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ ลูกปืนนะครับ นะ ยิงลูกปืนเข้าไป ลูกปืนที่ว่านี้เนี่ยก็มีมวลเท่ากับ สิบสอง กรัม แล้วก็เขาบอกว่าลูกปืนเนี่ยจะฝังเข้าไปในเนื้อไม้ ความหมายก็คือต้องหยุดนิ่งอยู่ในเนื้อไม้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนที่เข้าไป สมมติว่าฝังลงมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็เขาบอกว่าฝังเข้าไปในเนื้อไม้เป็นระยะทาง ห้า เซน ก็แสดงว่าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือ ห้า เซน แล้วเขาก็ระบุอีกว่าถ้าอัตราเร็วของลูกปืนเท่ากับ สองร้อย เมตร per sec ก็แสดงว่าอัตราเร็วของลูกปืนตอนที่กำลังจะเข้าตัวเนื้อไม้เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยอัตราเร็วตรงนี้นะครับ เท่ากับ สองร้อย เมตร per sec เขาก็ถามว่าแรงต้านเฉลี่ยที่เนื้อไม้กระทำต่อลูกปืนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือว่าตอนที่ลูกปืนวิ่งเข้ามาชนกับแท่งไม้ตัวนี้นะครับ มันเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือหยุดนิ่ง มันจะต้องมีแรงจากเนื้อไม้กระทำต่อตัวกระสุนนะครับ ก็คือลูกปืนนะครับ เป็นแรงในทิศตรงกันข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของลูกปืนนะครับ เขาบอกว่าให้หาเป็นแรงเฉลี่ย ก็คือหมายถึงว่าให้แรงที่ว่านี้เป็นแรงเฉลี่ยก็คือ F bar แล้วมันมีขนาดเท่ากันตลอดเลยครับ คือไม่ว่าลูกปืนมันจะเคลื่อนที่เข้ามาถึงตำแหน่งไหนเนี่ย ก็กำหนดให้เป็นแรงต้านเฉลี่ยนะครับ ก็คือแรงเท่ากันตลอด จนกระทั่งมันจอด หรือคือมันมาอยู่ตรงนี้เลยครับ นะครับ ตามสภา สภาวะตามที่โจทย์ระบุเนี่ย เราก็วาดภาพออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแรงต้านเฉลี่ย F bar ตัวนี้แหละนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกครับว่าเราจะใช้อะไรวิเคราะห์เพื่อจะทำการหาแรงเฉลี่ย F bar จะพบว่าสิ่งที่เราทราบนะครับ เราทราบตรงนี้ครับเป็นอัตราเร็วเริ่มต้น ตอนที่กำลังจะเข้าสู่เนื้อไม้ แล้วเราก็ทราบว่าเขาบอกว่าฝังเข้าไปในเนื้อไม้ แสดงว่าตอนนี้นะครับมันมีอัตราเร็วเท่ากับศูนย์ครับ จะพบว่าเรารู้อัตราเร็วตอนต้นนะครับ แล้วก็รู้อัตราเร็วตอนปลาย นอกจากนั้นเนี่ยโจทย์ก็ระบุระยะตรงนี้มาให้ว่า ห้า เซนนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่แรง F กระทำตลอดระยะ ห้า เซน งั้นจะเห็นได้ว่าการรู้ระยะ ห้า เซนตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในการหางานจากแรง F ได้นะครับ เพราะว่างานจากแรง F bar ตัวเนี้ยมันก็จะหาได้จากการใช้แรงคูณกับระยะตามแนวแรงนะครับ เขาบอกระยะตามแนวแรงมาให้ก็น่าจะใช้ในการคำนวณงานได้นะครับ ส่วนตัวนี้อัตราเร็วก็จะเกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์ เราก็เลยจะใช้ทฤษฎีบทงานและพลังงานจลน์นะครับ ผมมาเขียนทฤษฎีนี้ทางด้านขวามือนะครับ เราก็บอกว่าทฤษฎีบทงานและพลังงานจลน์ก็คือว่างานรวมนะครับที่เกิดขึ้นบนลูกปืนเนี่ยจะเท่ากับการเปลี่ยนพลังงานจลน์ อี เค ของลูกปืนครับ มันก็จะเท่ากับการเอาพลังงานจลน์ที่จุดปลายให้เป็นจุดสองนะครับ ลบด้วยพลังงานจลน์ที่จุดต้นก็คือจุดหนึ่ง ผมมาที่รูปทางซ้ายมือก่อนนะครับ ผมก็ให้จุดที่เริ่มเข้าสู่แท่งไม้เป็นจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่หยุดนิ่งตรงนี้ก็เป็นจุดสองนะครับ จากนั้นก็เขียนสมการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาทางขวามือนะครับ ตัวพลังงานจลน์ก็จะมีรูปเดียวนะครับ อี เค เนี่ยก็คือเท่ากับหนึ่งส่วนสองแล้วก็คูณกับมวล แล้วก็คูณกับอัตราเร็วยกกำลังสองนะครับ ที่จุดสองก็ใช้อัตราเร็วที่จุดสองยกกำลังสอง ที่จุดหนึ่งก็เหมือนกันครับ ก็ใช้อัตราเร็วที่จุดหนึ่งยกกำลังสอง คราวนี้มาดูทางด้านซ้ายมือครับ ทางด้านซ้ายมือก็คือส่วนของงานรวมนะครับ งานรวมที่เกิดขึ้นบนตัวลูกปืน เราก็มาดูในภาพทางซ้ายมือนะครับ เราจะพบว่าลูกปืนเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับใน ในทิศที่อยู่ในแนวราบเนี่ยคุณจะพบว่ามีแรงจากตัวแรง F bar ตัวเนี้ยเป็นแรงเดียวที่กระทำต่อลูกปืนครับ เพราะฉะนั้นงานรวมก็จะเกิดขึ้นจากแรง F bar แค่แรงเดียวนะครับ ส่วนแรงอื่นๆไม่ทำให้เกิดงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักซึ่งอยู่ในแนวดิ่ง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีงานจากแรง F bar แค่แรงเดียว งานนี้หาได้จากการเอาขนาดของแรง F bar นะครับ คูณกับระยะตามแนวแรงก็คือ ห้า เซน แต่ว่านะครับคุณจะเห็นได้ว่าแรงที่ว่านี้มีทิศตรงกันข้ามกับทิศการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือตัววัตถุเนี่ยนะครับ มันจะเคลื่อนที่ในทิศจากด้านซ้ายนะครับ ไปทางด้านขวามือ ส่วนแรงเนี่ยมีทิศตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นงานก็จะติดลบนะครับ ผมก็มาเขียนทางด้านขวามือนะครับ งานจากแรงเอ่อเฉลี่ย F bar ก็จะเท่ากับการเอาขนาดของแรง F bar นะครับ แล้วก็คูณกับระยะตามแนวแรงนะครับ ก็คือเท่ากับ ห้า เซน แต่ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตร ก็เป็น ห้า ส่วนร้อยนะครับ งานนี้จะต้องเป็นจำนวนลบครับนะ เพราะว่าแรงมีทิศตรงกันข้ามกับการกระจัด จากนั้นก็แค่คำนวณเลขครับ ทางด้านขวามือเนี่ยมวล M ก็จะเท่ากับ สิบสอง กรัมนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูสมการทางด้านมาดูภาพทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ เราจะพบว่านะครับที่จุดหนึ่งนะก็กระสุนเนี่ยมีอัตราเร็วเท่ากับ สองร้อย เมตร per sec เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า วี หนึ่ง นะครับเท่ากับ สองร้อย เมตร per sec ส่วนที่จุดสองนะครับกระสุนก็ฝังแล้วหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น วี สอง ก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปแทนทางด้านขวามือนะครับ เราจะพบว่า วี สอง เป็นศูนย์นะครับ เพราะงั้นก้อนแรกตรงนี้เป็นศูนย์เลย ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นตัวมวล M ตัวนี้ก็ สิบสอง กรัม แล้วก็ วี หนึ่ง ก็คือ สองร้อย เพราะงั้นเราก็จะหาค่าได้แล้วนะครับ ผมย้ายตัวนี้ไปคูณทางด้านขวามือนะครับ ก็จะหา F bar ได้ แล้วก็มันมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบตัวนี้ก็เอาออกไปได้นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเหลืออย่างนี้ ผมก็เขียนต่อเลยนะครับ ก็จะได้ว่า F bar นะครับ ที่เราต้องการหา ก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณทางด้านขวาขวามือนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย หารด้วย ห้า แล้วก็คูณอยู่กับก้อนนี้นะ ก็จะมี หนึ่งส่วนสอง แล้วก็คูณกับมวล M ก็เป็น สิบสอง กรัม ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัม ก็หารด้วย หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ วี หนึ่ง ที่ว่านี้ก็คือ สองร้อย เมตร per sec ก็ยกกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น สองร้อย นะครับ ยกกำลังสอง ผมเขียนเป็นอย่างนี้ละกันนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับการคำนวณเลขแล้วนะครับ จากนั้นก็แค่คำนวณเลขกันนะครับ ก็ตัดเลขกันก่อนเลย ตรงนี้มี ศูนย์ สอง ตัวก็ตัดไปนะครับ แล้วก็นี่ก็ศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ สอง ตัดนี่ก็ได้นะครับ อ่า สอง ห้า เป็น สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัดศูนย์นี่อีกตัวหนึ่ง โอเคนะ จากนั้นก็ต้องคูณเลขแล้วครับ ตัวนี้มี สิบสอง คูณ สอง ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ คูณอีก สอง ก็จะเป็น สี่สิบแปด นะครับ แล้วมี ศูนย์ สอง ตัวก็คือ สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็จะได้ว่าแรงเฉลี่ยของเราก็จะมีขนาดเท่ากับ สี่พันแปดร้อย นิวตันครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม ก็จะเห็นได้ว่ากรณีนี้เป็นโจทย์พื้นฐานง่ายๆ ก็เป็นเหตุการณ์เดียว เพราะงั้นเลือกดูตัวเลือกข้างบนก็จะเห็นได้ว่าตรงกับข้อ เอ่อ ข้อหนึ่งครับ เรียบร้อย สำหรับข้อ สิบเอ็ด ก็ เอ่อ ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ข้อ สิบสอง กันต่อเลยครับ